ไปโรงเรียนครุชนพัฒนาของเราเราไปกันเลย
โรงเรียนคุณธรรมในโครงการกองทุนการศึกษา ได้จัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ขึ้น จากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนฉบับเสริมการเรียนรู้ในเล่มที่สิบ เรื่องของทุเรียนทำให้นักเรียนมีความสนใจที่ต้องการศึกษาค้นคว้าวิจัย จึงได้ทำการศึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์ในเรื่องการขยายพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านด้วยการปักชำกิ่งลงดิน นักเรียนระดับประถมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนครุชนพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง โครงงานครั้งนี้เกิดจากการที่นักเรียนอยากทำความดี เป็นการทำความดีจากการแสวงหาความรู้ใหม่ เพื่อสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง จากการใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เด็กๆที่ทำการศึกษาเรื่องนี้เป็นนักเรียนระดับประถมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนครุชนพัฒนา มีด้วยกันทั้งหมด สามคน เด็กหญิงซุลฟาดอเลาะ เด็กหญิงฟิตรีสาและ และเด็กหญิงฟารอซีนาเดมอ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทั้งสิ้น มีครูที่ปรึกษาด้วยกันสามท่านคือ ครูโรสเจแฮ ครูรพีพร และครู Abdul ลอฮ์ดอเลาะแม เรามาทำความรู้จักโครงงานวิทยาศาสตร์ มีชื่อเรื่องว่า การศึกษาวิธีการขยายพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านด้วยการปักชำกิ่งลงดิน วัตถุประสงค์ของการศึกษา เพื่อศึกษาวิธีการขยายพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านด้วยการปักชำกิ่งลงดิน สมมติฐานของการศึกษา การขยายพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านด้วยวิธีการปักชำกิ่งลงดิน มีผลต่อการเจริญเติบโตของกิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้าน ตัวแปรที่ศึกษา หนึ่ง ตัวแปรต้น กิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้าน สอง ตัวแปรตาม การเจริญเติบโตของกิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้าน สาม ตัวแปรควบคุม จำนวนกิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้าน ระยะเวลาในการปักชำ เวลาในการรดน้ำ ปริมาณน้ำที่ใช้รดต่อครั้ง จำนวนครั้งที่รดน้ำต่อวัน และปริมาณดินที่ใช้เพาะชำกิ่ง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้รับความรู้เรื่องการขยายพันธุ์พืช ซึ่งในปัจจุบันไม่มีในตัวชี้วัดของหลักสูตร ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้ว สอง ได้รับความรู้เกี่ยวกับพันธุ์ต่างๆของทุเรียนพื้นบ้าน จากการสืบค้นข้อมูลเพื่อนำมาใช้ในการศึกษาค้นคว้าในครั้งนี้ สาม ได้รับความรู้จากวิธีการปักชำกิ่งทุเรียนพื้นบ้านลงดิน ซึ่งเป็นกระบวนการทดลองที่ยังไม่มีผู้ทำการศึกษาวิจัยมาก่อน อาจทำให้ค้นพบความรู้ใหม่เพื่อนำไปพัฒนาศึกษาต่อได้ อุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการทดลองทำโครงงานมีดังนี้ หนึ่ง กรรไกร สอง อิฐก้อน สาม กระบอกตวงขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร สี่ ดินหมักชีวภาพ ห้า น้ำ หก ช้อนปลูก พืชที่ใช้ในการทดลองศึกษาครั้งนี้คือกิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้าน ขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง เตรียมกิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านที่มีความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร จำนวน ยี่สิบ กิ่ง สอง เตรียมแปลงเพาะชำกิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านขนาดกว้าง สี่สิบห้า เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร สาม นำดินหมักชีวภาพเทลงในแปลงสี่ถุง ถุงละ หก กิโลกรัม ลงในแปลงทั้งหมดและเกลี่ยดินให้เรียบเสมอกัน สี่ นำไม้เสียบปักลงดินให้เกิดเป็นช่อง ห้า นำกิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านปักชำลงไปในดินตามช่องที่ได้ทำไว้ทั้งหมด ยี่สิบ กิ่ง แถวละ สิบ กิ่ง หก รดน้ำกิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้าน สอง เวลา ในเวลาเช้า แปดนาฬิกา และในเวลาเย็น สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยรดน้ำกิ่งละ ห้าร้อยมิลลิลิตร ต่อครั้ง เจ็ด สังเกตการเปลี่ยนแปลงของกิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านที่ปักชำลงดินในช่วงระยะเวลา สิบห้า วัน และทำการบันทึกผลการทดลองในช่วงเวลา สาม หก เก้า สิบสอง และ สิบห้า วัน เรามาทำความรู้จักกับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนความรู้ในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ของเรา เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องการศึกษาวิธีการขยายพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านด้วยการปักชำกิ่งลงดินสำหรับธุรกิจการเกษตรในอนาคตของเรา เรามาฟังท่านเกษตรอำเภอเบตงพูดถึงการปลูกทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านของเบตง จากนายอาริฟมหัสนียนนท์ท่านเกษตรอำเภอคนเก่งประจำอำเภอเบตงกันค่ะ ไปกันเลย
วันนี้หลายๆคนรู้จักทุเรียนเบตงมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเรามีการส่งขายในรูปแบบทั้งในการรับซื้อภายในสวนหรือแม้กระทั่งการขายออนไลน์นะครับ
ต่อไปเด็กๆจะพาเราไปหาข้อมูลในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ในหมู่บ้านกัน จากแม่ของซุลฟา ตามเด็กๆไปกันเลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม
อ้าวนึกว่าใครว่าไงคะ
นางสาวอาซิแกนเจเยะ บัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิเปาะเส้ง แม่ของซุลฟา นักเรียนที่ทำโครงงานของเราเอง เป็นผู้ประสานงานกับปราชญ์ชาวบ้านให้กับเด็กๆในการทำโครงงานครั้งนี้ค่ะ
หนูจะมาขอคำแนะนำจากแม่ว่ามีใครปลูกทุเรียนพื้นบ้างบ้าง
อ๋อมีสิจ้ะ
ที่ในหมู่บ้านของเรา
อ๋อมีสิจ้ะลูก ก็ลุงบาซินี่ไง เดี๋ยวแม่ไปก่อนนะ
ขอบคุณคุณแม่มากมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปราชญ์ชาวบ้านคนแรกที่เด็กๆจะไปหาข้อมูลกันคือ นายดุลบาซิสาและ หรือเด็กๆจะเรียกว่าอับบะ เกษตรกรประจำสวนเกษตรพอเพียง ตำบลปอเซ้ง อาบะจะพาเด็กๆชมสวนเศรษฐกิจพอเพียงกัน ในวันนี้เราตามเด็กๆไปชมสวนพร้อมกันกับอาบะกันเลยค่ะ อาบะได้พาเด็กๆเดินชมสวนเกษตรพอเพียง ภายในสวนเกษตรพอเพียงของอาบะมีพืชมากมายหลายชนิด อาทิเช่น มะพร้าว ทุเรียน ต้นหม่อน และเสาวรส
มะพร้าวอ่อนอร่อยมากค่ะ เชิญดื่มได้เลยค่ะ
อาบะ ได้ชวนให้เด็กๆกินมะพร้าวก่อนกลับ อาบะใจดีมาก
มากาเซ่อะบะ
และอาบะแนะนำให้เด็กๆไปหากิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านที่สวนของโต๊ะแชร์กันต่อที่หน้าถ้ำพรุ่งนี้
ทุเรียนพื้นบ้าน อาบ้ามีที่แนะนำอยู่แปลงหนึ่งของที่หน้าถ้ำ
เราตามเด็กๆไปหาข้อมูลที่สวนหน้าถ้ำของโต๊ะแชร์กันค่ะ
ไปพวกเราไปหาข้อมูลกันเฮ้
ที่หน้าถ้ำเราจะพบกับปราชญ์ชาวบ้านคนต่อไปคือนายมะเจแวมาแจ หรือที่ชาวบ้านหน้าถ้ำเรียกว่าปอจิ ส่วนเด็กๆจะเรียกว่าโต๊ะแชร์ค่ะ
ไหนไม่เห็นมีลูกอ่ะ รู้ได้ไงเป็นทุเรียน ดูตรงไหน
เด็กๆถึงสวนหน้าถ้ำกันแล้ว เด็กๆก็ไปหาโต๊ะแชร์กัน เพื่อที่จะขอกิ่งพันธุ์ทุเรียน โต๊ะแชร์ได้เล่าให้เด็กๆฟังว่า โต๊ะแชร์ได้เรียนจบเกษตรที่ตรัง เลยพอจะมีความรู้ในการขยายพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้าน และพืชพันธุ์ต่างๆ เด็กๆจึงขอกิ่งพันธุ์ทุเรียนจากโต๊ะแชร์ เด็กๆขอบคุณโต๊ะแชร์ที่ได้ให้กิ่งพันธุ์ทุเรียนเพื่อนำไปศึกษาทดลองในครั้งนี้ โต๊ะแชร์ใจดี ลองให้เด็กๆชิมเมล็ดกาแฟจากสวนของโต๊ะแชร์ ก่อนกลับเด็กๆได้ขอบคุณโต๊ะแชร์ และสัญญาว่าถ้ากิ่งพันธุ์ทุเรียนขึ้นเมื่อไหร่จะมาหาโต๊ะแชร์เพื่อขอบคุณอีกครั้งค่ะ เมื่อเด็กๆได้กิ่งพันธุ์ทุเรียนที่จะนำมาศึกษาทดลองจากสวนโต๊ะแชร์กันแล้ว เด็กๆก็นำมาทดลองดังนี้ค่ะ หนึ่ง เตรียมกิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านที่มีความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร จำนวน ยี่สิบ กิ่ง สอง เตรียมแปลงเพาะชำกิ่งทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน กว้าง สิบห้า เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร สาม นำดินหมักชีวภาพเทลงไปในแปลงทั้งหมดสี่ถุง และเกลี่ยให้ดินเท่ากัน สี่ นำไม้เสียบมาปักลงดินให้เกิดเป็นช่อง ห้า นำกิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านที่เตรียมไว้ทั้งหมด ยี่สิบ กิ่ง ปักลงไปแถวละ สิบ กิ่ง จากนั้น หก รดน้ำกิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้าน สอง เวลาในเวลาเช้า แปดนาฬิกา และในเวลาเย็น สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยรดน้ำกิ่งละ ห้าร้อย มิลลิลิตร ต่อครั้ง และสุดท้ายสังเกตการเปลี่ยนแปลงของกิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้าน โดยจดบันทึกในระยะเวลา สิบห้า วันของการปักชำกิ่ง และบันทึกผลการทดลองในช่วงเวลา สาม หก เก้า สิบสอง และ สิบห้า วันตามลำดับค่ะ เมื่อเด็กๆได้ทำการทดลองศึกษาการขยายพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านด้วยการปักชำกิ่งลงดิน เป็นระยะเวลาครบ สิบห้า วันแล้ว เด็กๆได้สรุปผลการทดลองดังนี้ค่ะ ผลการศึกษาพบว่าวิธีการขยายพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านด้วยการปักชำกิ่งลงดิน ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของกิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้าน ซึ่งปักชำเป็นระยะเวลา สิบห้า วัน ผลจากการทดลองพบว่ากิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านลำดับที่ สิบ ที่สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ เนื่องจากบริเวณที่ปักชำของกิ่งพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านลำดับที่ สิบ มีแสงแดดรำไรจากเงาของใบมะรุมและใบกล้วยที่อยู่บริเวณแปลงเพาะชำกิ่ง
พวกเธอคิดว่าอะไรที่ทำให้กิ่งที่เหลือไม่รอดล่ะ ฉันว่านะ เพราะสองอาทิตย์ก่อนอากาศมันร้อนมากๆ
ใช่ใช่คิดเหมือนกันเลย แล้วสุลต่านเธอคิดว่าไงล่ะ
ฉันคิดว่านะ อาทิตย์นี้ฝนตกหนักมากๆ แถมตกทุกวันอีกด้วย ความชื้นมันเยอะ เราไม่สามารถควบคุมสภาพอากาศได้
แต่ดีใจนะที่เหลือหนึ่งกิ่ง ไม่เป็นไรเราค่อยทดลองกันต่อไปเรื่อยๆ
เราจะทดลองกันต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้กินทุเรียนพื้นบ้านที่เราปลูกกันนะ
ใช่เลยใช่เลย
ใช่เลยใช่เลย